ซื้อผัก
อากาศร้อนพี่น้องต้องได้กินน้ำเย็นเนาะแม่เฒ่าเนาะ
อืม
กินน้ำเย็นพี่น้องพูน้ำก้อนเด้
จะทำให้โลก
แม่น ผักหลายก็กินก็มีวิตามิน ออมกระดูก โดยกับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อโดยมาพบพ่อกับน้องลาตี้เด้อพี่น้อง โดยพบพ่อตอนนี้กะมาอยู่เต้าถ่านพี่น้องห้ากันมาแต่ซื้อน้ำให้แม่เฒ่าเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นสิไปซื้อพี่น้อง <laughs> ตั้งอยู่ทางเฮือนเพิ่นพุ่นแหละเนาะตุกใหญ่ๆหั่นแหละ ไปซื้ออยู่โรงงานพี่น้องเพิ่นสิขายตุกละ7,000กีบเนาะตอนแรกเพิ่นสิอยู่ใส่ล้อไปซื้อพี่น้องน้องลาตี้ก็เลยว่าสิไปซื้อให้เพิ่นว่ะ ก็เลยว่าไปซื้อพี่น้องมาใส่ทางหน้าแหละเพราะว่าบ่มีผู้จับแม่เฒ่าเพิ่นน่ะบ่กล้าพี่น้องขับรถกะ ย่านเนาะพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่ได้กล้าขึ้นเด้ ก็เลยไปซื้อให้เพิ่นพี่น้องตุก7,000กับน้ำก้อน ถุงหนึ่งเนาะมันร้อนพี่น้องเอ้ยเพิ่นหาก็เฮ็ดกินจักเพิ่นเฮ็ดกินหยังพี่น้องโดย เพิ่นจูดถ่านว่านี่เพิ่นก็ให้มาพี่น้องเอ้ยมาเด้อว่ามาอันถ่ายคลิปแม่เฒ่าจูดถ่านเพิ่นว่าพี่น้องน้องลาตี้เพิ่นบ่ได้มา <laughs> เพิ่นจูดแต่เช้าเนาะเฮ็ดเวียกแล้วก็เลยว่าเอ้ยบ่ทันดอกว่ะพี่น้อง เพิ่นก็มาอันเฮ็ดกินบัดนี้ก็ควันอยู่พี่น้องเอ้ยถ่านเพิ่นก็เนาะโดยเดี๋ยวก็ไปหาแม่เฒ่าเลยพี่น้องว่าเพิ่นเฮ็ดกินหยังตอนนี้เนาะ พะนางเพิ่นก็อาจจะตัดไม้พี่น้องเอ้ยแดดๆเนาะไผก็บางทีก็บ่ได้เข้าป่ามันแดดเกินพี่น้องเนาะโดย พี่น้อง เปิด คลิปมาก็แดดแต่พี่น้องแดดออกแล้วบัดนี้ก็ เปียกเบิดพี่น้องส่ง <laughs> สุ่มเบิด น้ำเหี่ยใส่เนาะ แต่แม่เฒ่าเพิ่นเฮ็ดกินหยัง ว่าถ่านกับควันคักอะเลียงพี่น้องเอ้ยหากระจูดได้นี่ จูดเช้านี่เพิ่นว่า สบายดีเด้อแม่เฒ่าเด้อ
มาดี
โดย น้ำกระตุกใหญ่พี่น้องบ่มีการเนาะแม่เฒ่าเนาะ
อ๋อ
จะซื้อมาเลยใส่ตุกมันนี่นะ บางบาง
บางเหรอ
บางเลยนี่
กระตุกมันชื่อเหรอ
โดยเพิ่นซื้อมาให้ ของเฮาอยู่เฮือนก็แบบนี้เลย ไม่ถามว่าซื้ออันนั้นตุกละ40,000บางเลย ถ้าบ่ร้อยกว่าพุ้นนะ
เป็นชื่อเท่าไรก็
เพราะว่ามันอัน
บาง
เป็นกระตุกน้ำพี่น้อง แต่เก่าไม่เฒ่าสิอยู่ใส่ล้อไปบ่แม่เฒ่า
โอ้ยไม่ใช่สิรู้ไปเองที่
<laughs>
ตัวหน้าเพียงที่เรา
โดย
มีไปดอกมือแรงโลกมือแรงนั้นมือนี้มีได้กินมีหยำ
มันแห้งฮ้อนเนาะแม่เฒ่าเนาะ
มันแห้งหอน ไปนะไปผู้ดีไปจะรอดหรือบ่รอด
จักรอดหรือบ่ <laughs> อากาศกระแดดเนาะแม่เฒ่าเนาะ
ไป อากาศก็ได้ไปนะได้ไป
<laughs>
จะรอดหรือบ่แล้วไปคนเดียวนะ
เด้ ทีมงาน
รอก็ได้
เฮ็ดหยังกินก็ออมกระดูกบ่
อ้อมกระดูก
ใส่ผักหลายๆพี่น้องเอ้ย <laughs> ผักอื้อน้อย
เสื้อผ้ากระลาย มาอื้ออีกอะ อื้อน้อยกับอีนายนั่นเทมเฮอ
เพิ่นแถมให้
ชื่อนี่ละ ชื่อพัก
อากาศร้อนพี่น้องต้องได้กินน้ำเย็นเนาะแม่เฒ่าเนาะกินน้ำเย็นพี่น้องโห น้ำก้อนเด้
ก็ได้ กาดหอนเลย
ซื้อให้เพิ่น 3,000 เนาะเหลือเงินมา 2,000 กีบ <laughs> เพิ่นขายส่ำนี้ บ่ว่ายังบ่ทันกินข้าวเช้าบ่
กินได้ดิ
เฮ็ดข้าวเที่ยง
เอ็นกินเทงกับที่แล้ว
เลยจุดถ่านแต่เช้าบ่แม่เฒ่า
คือแต่เช้า คือมันได้ชู้ก็มันได้
มันจังบ่ร้อนเนาะอากาศแดดช่วงนี้บ่ไหวเด้
ไรจ้ะ
ร้อนแท้
ก็ควันไปแจ้งมันไหวอยู่บ่ ขานี่
<laughs> ขวดนี่ก็พอแห้งแล้ว
นี่ก็พอแห้งอ่ะ
แดดอบอ้าว เฮ็ดกินเที่ยงพี่น้อง
เราชนะคือ ไปการเทศบุญวะได้คืนนี้นะ
เพิ่นชวนเฮาอยู่เฮาก็บ่ได้ไปเมื่อยเฮ็ดเวียกก็เบิดมื้อ
ได้ วันนี้
เลย
บ่ได้มีได้เลยได้บุญว่าโอ้
บ่ได้บ่
คือชิบเพะอยู่คือว่ามีหินหุง ผู้เจ้ามีหินหุงได้น้อยๆนึง
ว้าพี่น้องออมกระดูกผักอะไรแม่เฒ่าเฮ็ดนี่ ผักหลายๆบัดนี้แหละแซ่บ
เชื่อพัดไปได้ ยกเขาอ้อมคายก็มีแต่พัดทำมิดโลก
แม่น ผักหลายก็กินก็มีวิตามินได้
ก็เลยเว้นะ มีตู้เย็นเที่ยว
ออมกระดูก
ไปซื้อบริเวณนะกะ กระดูกกับผักนะ
โดย
เอาต้มต้มนะกะต้มชุดน้ำนะ
ไผ่ก็แห้งคักๆ เฮ็ดแนวกินไว้กินเที่ยงเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย ออมกระดูกใส่ผักบัวแล้วก็ มักอื้อน้อยเนาะ ต่อแซ่บแฮง เจ้าใส่เครื่องปรุงเบิดแล้วบ่ จะปรุงปลาแดกอีหยังแล้วบ่
ย่างไก่
ยังบ่ทันใส่
อันนี้ปรุงไปเลยค่ะ
โคตรพี่น้องคัก ตอนเที่ยงแห้งร้อนเนาะเฮ็ดไว้เลย เฮ็ดไว้กินเที่ยงพี่น้องตอนเที่ยงบัดว่าแห้งสิร้อนกว่านี้ละ อากาศแดดแบบนี้บ่ได้ดอก
เออเฮ็ดเป็นเฮ็ดเขา มีไปอาบได้เขา
ใครแต่มีน้ำกินเลย พอได้กินอยู่ เสียงพดเขาก็เลย ใส่ผักเต็มหม้อ ใส่ผักเต็มหม้อเลยไม่เท่าเฮ็ด
เขาจะมองเขาจะไว้ที่ใช่มาคือว่าที่ใช่ละยา
สำนีก็พอกินเลยแหละ
มาคือกันไทย
ปลาแดกจะกระใส่แล้วเนาะ
ย่าง
ยัง
อ้าว ปรุงเขาได้อ้าวปุรุงเขาได้ฮะ
ปร งบ่ บางหาสิปรุงให้
ปรุง
ปรุงให้แน่วะ
ไม่ใช่ไม่ใช่นุ่งไม่ใช่ไม่ใช่
นี่สิไปปรุงมันให้ไม่เท่าก่อนบาดนี้ ก็บวงใหญ่นะตักมันจังคัก
บุง่าย ห้อง
หอดเลย ออมกระดูกพี่น้อยเพิ่นกะ ซื้อน้ำกะใส่ทางหนาเนาะตุกใหญ่พี่น้อง20 ลิตรบ่ได้ตุกนะแม่ทาเนาะ ฮอดบ่20 ลิตรตุกน้ำจ้ะนะ เพิ่นสิเอิ้นว่า20 ลิตรบ่จ้ะ ย่านมันตก บ่มีผู้จับแล้วกะ แม่เฒ่าก็บ่กล้าไปนำนี่ ออมกระดูกหมูไปกินเที่ยงเพิ่นว่า แต่ละมื้อก็บ่ฮู้สิกินหยังพี่น้องเอ้ยเมนู
กระทางนี่โหได้หือคางมัน กระทางก็ว่าจะหือเจ้าอัน
หัวได้
โห
มันแบบมันเหนื่อยด้นเลยบางทีกันเนาะ มันเป็นน้ำมันนั่นบ่จ้ะ
ไม่ได้บอกจะหือคางมาแล้วโห
กระดูกกระตอนใหญ่ๆเนาะ
เจ้าพักมาแต่เขา
ตอนเก่งใจ
พักมาแต่เขาพูกกับพักเลยใจอ้อมเลยคือ
จะใช้มะเขือจังหน่อยนี่
เจ้าเพชรทำโน่เพชรบ่หัน
แต่ว่ายังพันซีเพิ่นซิมก่อน
ที่มึงดู ไม่ชื่ออะไรได้ทำโน่ก็ช่วยเอา
สามหน่วยก็ซอยเอา <laughs> กินเผ็ดบ่กินใส่เผ็ดหลายก็บ่ได้เนาะ ว่าฮ้อนแท้
ไปเลย
แซ่บบ่ได้ค่ะวะ
แซ่บบ่
แซ่บ
เพชรเพชร
มีแต่ว่าให้อันพักเปื่อยหน่อยนึง
ให้พักเปื่อยก่อน
บ่มีแขวซะ <laughs> มักอื้ออะไรสิยามนานเปื่อย
เออมาอื้อนั่นแหละมีได้ชื่อแต่มือจำวิ
บ่ได้ใส่เกลือบ่พอดีเลยเนาะ สิเค็มนะคะวะ
เข้มบ่
อย่ามันเค็ม
เออเข้มก็ยาก
ออมกระดูก
ก็ที่ ใครๆคือกระดูกนะเด่นน่ะนี่ หากก็อ้อมคืนนี้อ้อมต้มไว้
จะไปขายผักขี้เหล็กมื้อนั้นได้จักพันจ้ะ ฮอดบ่20,000
ได้40
เออ40,000ใครนี้น่ะเนาะ
ที่พันก็น่ะ50ได้50พันนี่นะฮะ
มันก็หลายเติบเนาะ
แล้วถ้ามีมาเอาละเอาไปพร้อมไป
อ้อฮ้อนเลยพี่น้อง
ที่บอกตลาดนั่นนะ เขาชี้เขาทางหาเขา ชี้ยกบาเดโลได้
ซื้อหยกบาทเดียวเลย แบบมาของว่าเขาจะไปขายต่อเนาะ
ขาย
ต้มผักขี้เหล็กขายพี่น้องไม่เท่ากัน
ก็ขาย 50 40ก็ขาย50พัน
อืม ฮ้อนฮ้อน ยันมังอึบ่เปื่อยเบิ่งก่อน
เออจะน้องก็ยังมาอือมันเปิดเฮามาอือมันเปิดก็
แฮงบ่มีแขวหยามเนาะ บ่เปื่อยเพิ่นกินบ่ได้ เครื่องปรุงก็มีแต่สองอย่างเลยพี่น้อง ฮ้อนฮ้อน กินแต่น้ำแล้วมันฮ้อนแดดเนาะ บ่กินก็บ่ได้ น้ำก็นั่น ตุกหนึ่งนี่ได้บ่3 มื้อไหมเฒ่าฮอดบ่
บ้านคิดนึง
ก็ไปเป็นทิศผู้บ่
อืม
ค่ะว่าสองคนเนาะ ดีเลย น้ำก็ตุก7,000นะไม่เท่าแต่เก่านะเคย5,000เนาะ
เออ5,000
มันก็ขึ้นได้โดนนะ
คิดนึงก็ได้
สองคนกินนำกัน ถ้าว่าเฮ็ดเวียกเมื่อยนี่แฮ่งสิกินหลาย <laughs> เฮ็ดเวียกอิหยังกินดุ
มื้ออื่นสิไปเก็บขี้เหล็กอีก
เออไปเก็บขี้เหล็กขายอีกทางใดจะไปเก็บไหมเฒ่า
โอ้โดดเด่นหั่นเด้
เขาเจ้าตัดใหม่บ่
ตัดไม้ตัดอันนั้นเด้ก็เข้าไป
เออ
ไม้นั่น ตัดไม้เขานี่นั่นเดินนี่นั่น
มันก็เลยแบบเขาเจ้าตัดแล้วมันก็ป่งเนาะ
มันโป่ง
มันเลยแบบขึ้นหลายพี่น้อง
เออมันขึ้นได้เลยฉันได้โทรไปเก็บชมเธอได้ฉันได้โทร
หม้อ หม้อต้มเพิ่นก็ใหญ่ๆ <laughs> เอาหลายๆอีกเด้อบัดนี้ให้มันได้5
<laughs> หม้อต้มนี่ว่า
6 60 70
ได้ด้วยวัน
<laughs> อืม
กระตานั่นแหละกับถุงยาง
โดย กระต่าใหญ่เติบ
ไง ไปเดฮ้อนมาเช
อืม มันฮ้อนหลายก็บ่ไหวเด้อเนาะ
มาฮ้อน
นั่นพี่น้องมันแดดมันอ้าว
เดแต่มื้ออื่นสิไปแต่เช้า
อืม
ไปแต่เช้า แต่ฮ้อนมา ไปบอกไปเก็บขี้เหล็ก ใจไปไทยเก็บขี้เหล็กพู้นแหละ
โอ้ไปเก็บขี้เหล็กบ่ได้แม่เฒ่าแล้วไปเก็บไปจักโมงล่ะ สวยบ่หรือเช้า
เพราะเราจะไปแต่เช้าขันจะมา
แต่เช้าแล้วมันจังบ่แดดเนาะ
มันยังมีได้ขันจะว่าตำลังไปตำลัง
อืม ทางนี้บ่
นี่แล้วเขาเดินนี่
เออในเดินนั่น
เดินในต้นไม้อันนี้
โดย
เขาทางไม่ได้ดอกนะ
เออ
ทางเขาทางกกโมงผูก
ดีเลย เออในหันเนาะ
เออหันแล้ว
มีต้นมะม่วงพี่น้องก็คักแล้ว
มันก็ มีนั้นแล้ว มันมีเม็ดเลย
มันฮ้อนเนาะแม่เฒ่าเพิ่นก็บ่ฮู้ให้หม้องสิอยู่ <laughs> มันฮ้อนอ้าว
<laughs> น้องคิดรู้แล้ว
พอแล้วบ่จักเบิ่งก่อน
โอ้ยคือให้กับโหของมัน
ว้าย รถคักๆเลย พอแล้วเฮาวะ
พ่อบอก
ซีมดูจ้ะบ่ซีมบ่
บอกเขา
บ่มา
ที่ในกรงเลย
ซีมแล้วปรุงรส ตอนเที่ยงก็กินบ่ได้เฮ็ดบัดนี้เนาะ เมนูพี่น้องเอ้ยมีแต่ผักแต่หญ้า หมู
งาก็ได้
อ่อมหมูใส่ มะอึน้อยแล้วก็ผักบัวโอ้ยผักนางตู่อิหยังเนาะหลาย กินเที่ยง เอ้ยไอ้หน้ากินน้ำอยู่บ่นี่
ดีนะ
เออ พอดีแซ่บกินสองคน ฮ้อนเท่าใดนี่เอายังปรุง ธรรมชาติต้องปรุงแบบนี้อุ้ย <laughs> มันฮ้อนเนาะ ปรุงแบบนี้แหละ เฮ้ยกินหากะมานี่
ค่อยกินนี่แล้วค่อยกินนี่แย่
เออ
กินนี่จนที
กินแล้วก็ตอนเที่ยงยังกินใหม่
แห้งกินไหม
ฮ้อน อ้าวอ้าวคักอะไร
เอา
รวมเบิดนะจักรถไม่เท่าตัวจะจูดเดี๋ยวนี้นะ
ไม่ขี่รถรถห้าก็โลมมาขี่ได้แล้วขี่มันมีเต็มนี่
ไม่เป็น
มีเต็มก็ไม้ฉลามมาหาเด้
รวมกันเนาะ
เต็มนี้ได้ขี่รถ
จูดแล้วพี่น้องไอ้ไข่แน่บัดนี้
จูดแล้วใครได้
อ้อแดดหรือจะสิไปตัดแนวใดพื้นกันเนาะ
แม่
ไม่เท่าแห้งอันนั้นซ้ำพี่น้องเอ้ยเป็นวิน
โอ้ยเจ๊เลยยังไปได้ ไปได้ไงบุญชนะก็คือว่าพักผ่อน
เพิ่นก็บ่ไหวคือกันแหละเบิ่ง <laughs> แต่ละคนเนาะพี่น้องเอ้ย
แต่ก้าวพี่น้องไงบุญมีไปเรามันมีพักผ่อน
ไปแต่เช้าใครแน่แต่เช้าๆพู้นละ
ตื่นไปโลดในชู้กินข้าวกิน
บัด
ทำนี้มาได้เฉยพอดี
บัดนี้เพิ่นว่าเราไปตัดพื้นแล้วก็เพื่อย่างมาอีกเนาะพอแห้งแล้ว
เพื่อยางมันมาแล้วยังจะเป็นนี้
<laughs> แม่เฒ่าเพิ่นน่ะน้อยนักพี่น้องสิกล้าขึ้นรถนะ เพิ่นบ่ได้มีแต่ย่างเนาะแม่เฒ่าเนาะย่างมาเลยๆมันหนทางก็ยากแน่
ยัง มีขึ้นได้ไม่เท่า ทางยากนะไม่ได้จะขึ้นยางเอาดีกว่า
ย้าน
มันกระท้อนเลยโอ้ย เจ็บไม่เลิก
เจ็บสันหลอกสันหลังแล้วเนาะบ่เคยขึ้นรถจ้ะ
มันเจ็บ จะเป็นประตูจะไร อาจได้หน้าประตู
ไก่มันขึ้นเนาะแม่เฒ่าเนาะ
โอ้ยไก่ ไม่ได้ได้
เออ
มันก็เก่าโต
ถ่านเพิ่นจูดแล้วก็ควันพี่น้องควันคักเลย
ควันได้
หากะจูดเช้านี้วะ พอดีคัก ไปเบิ่งเตาถ่านพี่น้องไอ้บัดนี้
ป้า
แม่เฒ่าว่าสิอาบน้ำมันร้อน
เยอะ ไม่ได้เลย
ผู้บ่ร้อนก็
อันนี้ชนะเลย
พออยู่ได้เนาะ
ขออยู่ได้ชนะก็ได้ก็ไม่ไหลนั่นน่ะบ่
ห่มก็เดียวแหละเพิ่นน่ะ มันอันนั้นมันมีหม้องอันห่มไม้ใครแน่เนาะ
มันมีห้องไม้อย่างเดียว
เราก็จูดเลยเนาะปะนาง จูดเรียบร้อยแล้วพี่น้องไผกะ
คือแต่ว่านี่เรียบร้อยแล้วพอควัดไป
มันลงไวนี่ ป้าเตาถ่านไปแถวควันคักอะไรนี่
ถ้าอย่างนี้มันรู้หรอฮะ
มันสิไหมไวแท้อันนี้เนาะ
คือมันสิรู้เลยอะ
<laughs> รู้บ่จ๊ะ
โอ้
ควันแบบนี้มันรู้เนาะ ว่านี่เฮายังอาบน้ำน้องสองเถื่อผู้ใด มันฮ้อน บ่ได้รู้ปล่อยไว้เนาะ
ไม่รู้ก็มาโอ้ยเลย
มันควันแห้งโพด
วัน
หากระจูดใหม่ๆ ไฟมันกำลังนั่นพี่น้องกำลังไป
รู้กับนั้นน่ะ
ทางลุนำว่ะ ตอนแรงๆพอแล้วหดเนาะ ตอนค่ำ
ยาย
เพิ่นเอาอันนั้นไปอัดหูมันแล้วก็ทมขี้เลื่อยเข้าพี่น้องแต่เฮาบ่เอาแนวอัดเลย มันสิขี้เลื่อยเข้าในมันบ่ไหม้เนาะ ว่าควันคักแท้ บางน้ำ มื้ออื่นนี่ลงเบิดแล้วบ่จักมื้ออื่นนี่เนาะ <laughs> มื้ออื่นจักว่าลงเบิดแล้วบ่จักว่า
แหละ
เที่ยวมาเบิ่งพี่น้องเอ้ยยามเว้นก็ยามมันลุมันหยัง ย่างมาเบิ่งเบิดมื้อ
โอ้ย ต้องพ่อนั่น
ปล่อยไว้ก็ได้ยันไผมันบ่ทันอันนั้น
มันใช่เขาได้
ถมบัดนี้ก็
ค่อยเราจะได้ไหมได้
<coughs>
ปะมัน
เปิดขวดแล้วแล้วก็ไหม้บ่เบิดบ่จักเนาะ
วันนี้ก็
มันไผมันหากะมาพี่น้องมันสิเป็นควันมาแบบนี้นะเนาะ ต้องจงแห้งๆมือเขาจูดมือแรกนะ ไผมันหากะผิวขึ้นมาหัวมัน แดดพี่น้องบ่มีฮอดต้นไม้หยังเลยแถวนี้ก็ใบไม้หล่นเบิดยามนี้ ได้แล้วบ่จัก ทมเหยทางหูมันตัวใดมันอันนั้นกะ มันควันแฮงโพด ไปอาบน้ำบัดนี้แม่เฒ่าฮ้อน
อาบน้ำ
<laughs> อาบน้ำมันจังบ่นะปานใดเนาะยามเว้นกะ อาบเบิดมื้อก็ยังได้พี่น้องถ้ามีน้ำนะ น้ำบ่หลายอาบบ่ไหวดอก แม่เฒ่าเพิ่นถมก่อน แดดคักอีหลีพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ได้ แวะมาหาแม่เฒ่าพอดีไปซื้อน้ำให้เพิ่นพี่น้องให้เพิ่นก็เฮ็ดกิน ซื้อน้ำกินกับน้ำเย็นนั่นแหละให้มันร้อนเนาะ น้ำกินก็เป็นโรงงานค่ะแต่ว่ามีโรงงานใกล้ เอาพี่น้องในคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปเด้อพี่น้องเนาะสิขอลาไปก่อนพี่น้องโดยถ้าพบเพาะคลิปหน้าเด้อพี่น้องเนาะโดยจากคลิปนี้เนาะน้องลาตี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่สุขุสุคนที่รับชมคลิปน้องลาตี้และก็บ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องโดยจากคลิปนี้ขอลาไปแล้วพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี